เรื่องราวเปิดที่สนามบินในปารีส มาจานหญิงสาวชาวอิหร่านนั่งเศร้ารอเครื่องขึ้น ขณะรอเธอเริ่มย้อนถึงอดีตของตัวเองตั้งแต่วัยเด็กในกรุงอิหร่าน มาจานเติบโตมากับครอบครัวชนชั้นกลาง หัวก้าวหน้า พ่อแม่ของเธอสนับสนุนสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตย เธอเชื่อมั่นว่าจะโตขึ้นจะเป็นศาสดาเพื่อช่วยเปลี่ยนแปลงโลก ในวัยเด็กมาจานไร้เดียงสามองโลกผ่านมุมมองอุดมคติ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า มีการปฏิวัติอิหร่านเริ่มขึ้น ประชาชนโค่นล้มกษัตริย์ชา ผู้กดขี่และรับใช้อำนาจต่างชาติ ครอบครัวมาจานดีใจพวกเขาหวังว่าการปฏิวัติจะนำไปสู่ประชาธิปไตย แต่ไม่นานทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนผิดไปจากที่หวัง มีระบบศาสนาเข้ามาครอบอำนาจ กฎหมายมากมายถูกบังคับใช้ ผู้หญิงต้องคลุมผ้าโพกศีรษะฮิญาบ เสรีภาพถูกจำกัดโดยอย่างรุนแรง การประท้วงเริ่มขึ้น แต่ก็ถูกปราบปรามอย่างโหดเหี้ยม มาจานตั้งคำถามกับศาสนาและความยุติธรรม ลุงของมาจาน ลุงอนุชซึ่งเคยถูกจำคุกจากการต่อสู้เพื่ออิสรภาพ ได้กลับมาเยี่ยมครอบครัว เขากลายเป็นฮีโร่ในสายตาของมาจาน แต่ไม่นานนักรัฐบาลใหม่ก็จับกุมลุงอนุชและประหารชีวิตเขา มาจานหัวใจสลายโลกของเธอเริ่มแตกสลาย สงครามอิหร่านอิรักประทุทั่วทั้งกรุงอิหร่านเต็มไปด้วยเสียงระเบิดและข่าวความตาย แม้ชีวิตจะมืดมนแต่วัยรุ่นอย่างมาจานก็ยังหาทางขบฏ เธอฟังเพลงร็อกเถื่อนใส่กางเกงยีนแอบซื้อแผ่นเพลง นี่คือการต่อต้านเล็กๆของเธอ ด้วยความหวังจะปกป้องลูกสาวแม่ของมาจานตัดสินใจส่งเธอไปเรียนต่อที่เวียนนา ประเทศออสเตรเลีย การจากบ้านเป็นครั้งที่เจ็บปวดสำหรับทั้งสองฝ่าย มาจานเริ่มใช้ชีวิตใหม่ในโรงเรียนต่างแดน แต่เธอพบกับความเหงา ความสับสนทางวัฒนธรรม และการเหยียดเชื้อชาติ เธอพยายามเข้ากลุ่มเพื่อนๆแต่ถูกหักหลัง เธอถูกดูหมิ่น ถูกหลอกลวง และถูกคนรักใช้ชีวิตในเวียนนาทำให้มาจานรู้สึกว่าเธอ ไม่เป็นที่ยอมรับทั้งที่นี่และที่บ้านเกิด หลังจากความรักล้มเหลวและชีวิตก็ตกต่ำ มาจานตกอยู่ในสภาพที่ไร้บ้านในฤดูหนาว เธอป่วยหนักเกือบตาย และตระหนักว่าตัวเองสูญเสียตัวตนไปหมดแล้ว มาจานตัดสินใจกลับอิหร่าน กลับบ้านเต็มไปด้วยความขื่นขม อิหร่านเปลี่ยนไปแล้ว และเธอก็เปลี่ยนไปแล้วเช่นกัน เธอต้องพยายามปรับตัวอีกครั้งท่ามกลางสังคมเพื่อหาทางอยู่รอด มาจานตัดสินใจแต่งงานกับชายหนุ่มอีกคน แต่กับการแต่งงานของพวกเขาไร้ความสุข แต่สุดท้ายก็ต้องหย่ากัน เธอรู้แล้วว่าเธอไม่สามารถมีชีวิตในอิหร่านได้อีกต่อไป ด้วยหัวใจที่แตกสลาย มาจานกับครอบครัวและบ้านเกิดอีกครั้ง คราวนี้ในปารีส ครอบครัวของเธอส่งเธอไปขึ้นเครื่องพร้อมกับน้ำตาและความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เรื่องราวกลับมาที่สนามบินในปารีส มาจานเดินออกจากอาคารผู้โดยสาร คนที่เธอเป็นในวันนั้นคือผลลัพธ์ของเส้นทางชีวิตที่แสนจะเจ็บปวดและการต่อสู้เพื่อค้นหาตัวเอง